สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับวันนี้ให้ชมสมเด็จวังหน้ามรดกล้ำค่าของแผ่นดินนะครับสมเด็จวังหน้าเนี่ยจะไม่มีการบันทึกในตำราตำหนิเซียนนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบไง ในยุคร.4อย่างต้นรัชกาลที่5ปลายร.4เนี่ยก็ยังไม่มีการเลิกทาสเพราะนั้น สมเด็จวังหน้าเนี่ยจะอยู่ในคอของเจ้าพญาพญาเจ้าขุนมูลนายคุณหลวงอะไรส่วนมากนะครับและจะมีเป็น limited นั่นคือเป็นแบบละหนึ่งสมมุติว่าเป็นหลังสมเด็จโตเหมือนกันนะแต่แบบข้างหน้าก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นอีกองค์เดี๋ยวผมให้เปรียบเทียบเห็นไหมฮะ หลังเป็นสมเด็จโตเหมือนกันนะครับแต่ข้างหน้าไม่เหมือนกันแล้วก็มีพิมพ์เดียวพิมพ์ละหนึ่งเท่านั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวไว้โชว์ที่หลังแล้วกันนะเอาเป็นองค์ๆไปเพื่อให้ดูลักษณะอันนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์สมเด็จโตนะครับ คือถ้าเขาจะทำเก๊แล้ว ให้ ทำออกมาเก๊แล้วสวยงามชัดเจนอย่างนี้นะสู้เขาทำพระปูนปั้นเนื้อขาวปูนธรรมดาดีกว่าขายง่ายกว่าคุณว่าไหม มาทำเก๊ทำแบบนี้ให้คนสงสัยว่าเป็นพระเก๊ทำไมแล้วขายยากนี่หว่าไหมฮะ นั้นเนี่ยคุณดูฝีมือของช่างหลวงหน้าตาสมเด็จโตเป็นหน้าเหมือนเป๊ะเลยหน้าเหมือนท่าน องค์จริงของท่านนะครับลายฉลุลายอะไรสวยงามชัดเจนนะเพราะนั้น แล้วก็คาบทองที่สำคัญที่ผมบอกคาบทองต้องเก่าซีดนะครับไม่ใช่ส้มใหม่สดแจ๋เลยอย่างพิพิธภัณฑ์แถวโคราชที่เขาโชว์เนี่ยเป็นสีส้มเลยอันนั้นไม่ใช่ของแท้นะครับสมเด็จวังหน้าเนี่ยไม่มีใครพิสูจน์ได้หรอกครับว่าของแท้หรือเก๊เพราะว่าไม่มีระบุในตำราตำหนิเนื่องจากในยุคที่ผมบอกอ่ะปลายร.4ต้นร.5ยังไม่เลิกทาสเพราะฉะนั้นพระเหล่านี้จะอยู่ในคอเจ้าขุนมูลนายระดับเจ้าพญาพญาคุณหลวงท่านขุนอะไรพวกนี้ล่ะนะครับแล้วก็มีเป็น limited คืออย่างละหนึ่งนะครับ นั้นวิธีทดสอบผมก็คือการแตะถ่ายพุทธคุณนะครับไปวิ่งในตัวคุณนะครับอันนี้เป็นวิธีเดียวที่จะพิสูจน์พระลึกลับพระของสมเด็จโตในมุมมืดพระวังหน้าวังหลังอะไรเงี้ยพิมพ์พิเศษของสมเด็จโตเนี่ยเป็นผมคนเดียวเท่านั้นที่จะพิสูจน์สิ่งเหล่านี้ให้คุณรู้ได้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อตำราน้ำลายใครหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ชัวร์หรอกครับเพราะมันเป็นคนอื่นพูดอ่ะนึกออกไหมตำราก็คือคนอื่นทำนะแล้วเราอาจจะไปเชื่อตามเขาซึ่งมันอาจจะเอาพระเก๊มาทำเป็นตำราตำหนิก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่สำหรับวิธีพิสูจน์ผมเนี่ยคุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวคุณเองแท้ชัวร์รับรู้ได้ด้วยตัวคุณเองนะครับโดยที่มีพลังงานพุทธคุณไปวิ่งในแขนในร่างคุณนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับก็ เลื่อนลงไปคลิปแรกๆนะครับล่างๆอ่ะ ต้นๆน่ะจะมีการแตะถ่ายพุทธคุณเป็น10 คนเลยพยานยืนยันนะครับสมเด็จวังหน้านะวิธีตรวจสอบอีกอย่างครับนอกจากคราบทองเก่าแล้วนะครับคุณก็ถ้าคุณตรวจสอบเพชรพลอย